รีบเช็คด่วนเลยนะคะ ว่าเรามีปัจจัยเหล่านี้อยู่หรือเปล่า 5 ปัจจัยเสี่ยงโรคหัวใจ มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ 1. การสูบบุหรี่ค่ะ คนที่สูบบุหรี่เสี่ยงกว่าคนไม่สูบมากถึง 3 เท่าเลยนะคะ 2. ผู้ที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไปค่ะ เพศชายมากกว่าเพศหญิงนะ 3. ผู้ป่วยโรคเบาหวาน 4. ความดันโลหิตสูงข้อที่ 5 ไขมันในเลือดสูง ตรวจเช็คดูนะคะว่า 5 ปัจจัยเสี่ยงนี้ เราอยู่ในปัจจัยไหนปัจจัยหนึ่งหรือเปล่า เสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจค่ะ ไม่ใช่หัวใจขาดรักนะคะ แต่อาจจะเป็นหัวใจขาดเลือดได้ค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ รับประทานอาหารให้มีประโยชน์นะคะ ออกกำลังกายสม่ำเสมอตามความเหมาะสมของร่างกายนะคะ และพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอค่ะ